นี่ และแล้ว ในที่สุด ก็มีคนรับน้อง RTX 5070 ไปดูแลแล้ว พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เนี่ย แกะอีกนะครับ เนี่ย สวยมาก เทสหลายคลิปเลย นี่ สวยเลย ตะแดน เยี่ยมอ่องอยู่นะ ฉีดสเปรย์ก่อน คือผมส่งคลิป YouTube ให้คุณลูกค้าดู คุณลูกค้าก็จัดเลย เดี๋ยวผมใส่จุ๊ก อันนี้มี เดี๋ยวดูก่อนมีจุ๊กไหม อันนี้มีนี่นะ อะไรวะ บล็อกโฟม คือแน่นๆเลย ปึกๆเลย ตอนลงขายไม่ได้ลงว่ามีนะ แต่ว่ามันมีพอดีอ่ะ นั่นดิ ก็จัดไปเลย หาจุ๊กแป๊บหนึ่งนะครับ จุ๊ก มาดูซิว่าเรามีจุ๊กอะไรมั่ง สีขาวไปแล้วกันนะ ทำไมมันสีขาวอ่ะ เรามีการ์ดสีขาวเข้ามาด้วยเหรอเนี่ย ทำไมจุ๊กมันสีขาวอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีจุ๊กสีขาวมาได้ไงวะ สีส้มด้วย เท่ว่ะ โอเค เอาใส่แล้วปิดไม่ได้ อ๋อ ปิดได้แล้ว ตะเดน ใส่เข้าไปในนี้ นี่ เสร็จแล้ว เก็บจุ๊กแป๊บหนึ่งนะ หยิบมาเกิน ปึ๊บ เฮ้ย ไอ้นี่มันไปไหนอ่ะ คือมันไม่มีว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เมื่อกี้ตอนผมหยิบกล่องนี้มา มันมีแบบนี้ปะ หรือมันไม่มี ผมไปเอาของอีกกล่องหนึ่งมาใส่ก่อนแล้วกัน กล่องนึงมันโล่งๆอยู่แล้ว ว่างๆ ไม่มีอะไร เสร็จแล้ว เอ๊ะ หยิบมาเปล่าวะ ไม่รู้ ไม่หาแล้ว แพ็คเลย นี่นะครับ อ๋อ จะใส่เข้าไปในกล่องไซส์อะไรก็ไม่รู้แต่เนื้อแน่น แต่ไม่รู้มันไซส์อะไร เนื้อแน่นปักๆเลยนะ เดี๋ยวนะ ข้างในแน่น เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวแก้ก่อน เอามาก่อน เอามาใหม่ มีเนื้อที่เหรอวะ อ๋อ นิดนึงเว้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะ อ่ะ คราวนี้แหละ ไหนลองเขย่าใหม่ ทำไมมันกึกกึกอะไร มันกึกที่สายเหรอ คราวนี้อยู่เลย นี่ไงจบ แน่น แน่นแน่นอน ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนะ <coughs> แป๊บนึงนะจ๊ะ คือมันกึกนิดเดียวจริงๆไม่เป็นไรหรอก แต่จะห่อมัน ให้มัน แต่แค่แบบเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ แต่ผมต้องการความต้องการส่วนตัวครับ กลายเป็นปิดยากเลยความต้องการส่วนตัวเป็นไงล่ะ ซีลกล่องไปหน่อยนึงแล้วกันนะ มันจะได้ไม่อ้านะครับ ไม่อ้าออกอะไรเงี้ย เพราะว่าผมใส่บับเบิ้ลเข้าไปด้วยไง เข้าไปเพิ่ม มันก็เลย อ้า ออกหน่อยนึง ตามจริงนี่ไม่ต้องใส่ดีกว่านะ แต่ใส่ไปแล้วอ่ะ แน่นไปแล้วอ่ะ ก็ใส่ไปเลย คือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบ นี่ เฮ้ย มันจะสูงกว่าไอ้นี่เปล่าวะ มันจะสูงกว่ากล่องเปล่าวะ ชึบปึ๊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 บ ชึบปึ๊บ RTX 5060 กับ 5070 นี่ความแรงต่างกันเยอะไหม บังเอิญมี 5060 เข้ามาอีกใบหนึ่งอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ใบหนึ่งนี่ เข้ามา2ใบนี่หว่า ใช่ป่าวะ เดี๋ยวค่อยไปดู แต่น่าจะใช่ ใครชอบใบไหนก็จัดเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะ แล้วก็ยังไม่ได้เอาลงร้านด้วย เพราะต้องทำคลิปก่อนค่อยเอาลง ก็ไงดี ทักมา ถ้าดูคลิปนี้แล้วสนใจก็ทักมาก่อนล่วงหน้าได้เลย บอกเลยสภาพสวยมาก สวยแบบใบเนี้ย เป๊ะ สวยมากมาก จริงๆนะ บอกจากความรู้สึกข้างในเลยสวยมากๆกล่องเสร็จแล้วก็เข้าไปในกล่อง พอดีเลย แต่ว่าข้างๆไม่พอดี แต่ด้านบนเนี่ยพอดี ก็ต้องยัดอุปกรณ์ก่อน ขั้นตอนการยัดอุปกรณ์นี่ก็คือ ต้องยัดเยอะเลยว่ะ เพราะว่า บนล่างมันกว้าง แต่ไม่เป็นไร เพราะเราเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว มาใกล้ๆกล้องสิ เราได้จัดเตรียมทุกๆอย่างไว้แล้ว เห็นไหม จัดไว้อย่างเยอะ ฝากดูผลงานการเทสอุปกรณ์คอมของน้องๆ RTX และน้องๆการ์ดจอรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ใครจะมาเล่น .A ด้วยกันก็ได้นะครับ ผมก็ เล่น Enchanted เล่น Clockwork ประมาณนี้ นี่อยู่งี้ไปดิ ใครจะเข้าไปทำอะไร การ์ดจอใบนี้ยากมาก เหมือน save sniper เลย เหมือนเราเล่นซับโพส4โพส5นะ save sniper ไม่ให้ใครเข้ามาทำลายได้ sniper ยิงแรงๆฟรี นะ ไม่ได้แล้ววะ ถ้ายัดอีก มันจะป่องนะ มันจะป่อง ปิดได้ไหมเนี่ย พอดีเป๊ะ กล่องอาจจะดูไม่สวยนิดนึงนะครับ ข้างนอก แต่บอกเลยว่ามันถึกมาก กล่องในกล่อง เพราะว่าผมมองแล้วมันเป็นกล่องหนายาว แล้วเนื้อมันหนาแน่น ก็ต้องจัดซะหน่อย เนื้อมันหนาแน่นใช่ไหม แล้วเมื่อกี้เห็นรอยอะไร หนาแน่น เนี่ย รอยอะไร หนาแน่นเหรอ แปะ อุ้ย อันเนี้ยเวลามันหลุดมืออ่ะ มันจะกลับเข้าไป <laughs> คืนความเรียบอ่ะ ต้องมาแกะใหม่ หนา กล่องเนื้อหนา เนื้อหนานะครับ ไม่ใช่เนื้อจุดๆๆ เสร็จ นี่ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า ลูกค้าจะได้แกะยากๆหน่อย ให้ลูกค้าออกกำลังกายบ้าง มีลูกค้ามาแซวบอกว่าใช้เวลาแกะของทางร้านผม นานมากเลย หลายคน มาแซวเรา ก็ดีครับ แต่ความสุขผมเลย แกะ แพ็คของให้ลูกค้าแกะยากๆความสุข แต่ยังไม่มีลูกค้าท่านไหนส่งคลิปแกะของมาจริงๆจังๆเลยบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวถ้าแกะนะเดี๋ยวส่งมา ไม่มีใครส่งมาเลย แกะปุ๊บเล่นเกมหายไปเลย เพลิดเพลินกับเกมไปเลย หายไปเลย การ์ดจอถึงปุ๊บ จึ๊บ หายไปเลย มีบางท่านบอกจะมาเล่นเกมด้วยอ่ะ ยังไม่มาเลย ใครที่เคยบอกไว้นี่นะ ดูคลิปนี้อยู่นะ จำไว้เลยนะ หายไปไหน <laughs> โอเค เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลยครับ น้อง RTX 5070 GIGABYTE WINDFORCE Overclock จากโรงงาน 1% สภาพสวยมาก ขอบคุณครับ